การย้ายทีมของลีโอเนล เมสซี่มาสู่ดินแดนเมืองน้ำหอมอย่างเปแอสเชหรือปารีสแซงต์แชร์แมง ยอดทีมของศึกลีกเอิงฝรั่งเศส แน่นอนดีลนี้ทำให้แฟนบอลเปแอสเชรู้สึกตื่นตัวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะยอดขายเสื้อหมายเลข 30 ที่ถูกจับจองจนหมดเกลี้ยงภายในระยะเวลาไม่กี่นาที แต่มีหนึ่งประเด็นที่เกิดข้อถกเถียงขึ้นอย่างมาก เพราะด้วยค่าเหนื่อยที่มีมูลค่ามหาศาลกับสัญญา 2 ปี ที่เบื้องต้นจะได้รับเต็มๆปีละ 25 ล้านยูโร และเมื่อรวมกับโบนัสต่างๆแล้ว เมสซี่จะได้รับสูงสุดถึง 35 ล้านยูโรต่อปี แถมยังมีออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปี เปแอสเชจัดการอย่างไร ทำไมถึงไม่ผิดกฎ Financial Fair Play หรือว่ากฎการเงิน การเจรจาระหว่างเปแอสเชกับเมสซี่เริ่มต้นขึ้นทันทีหลังจากที่โจนลาปอต้าได้แจ้งต่อฮอเก้เมสซี่ผู้เป็นพ่อและเป็นตัวแทนในการเจรจาว่าลาลิก้าไม่อนุมัติสัญญาที่ทำการตกลงกันไว้เรียบร้อย และทางฝ่ายของเมสซี่ก็เดินหน้ามาเพื่อหวังเซ็นสัญญาอยู่แล้วในการนัดพบกันเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม หลังจากได้รับแจ้งข่าวร้ายเมสซี่ได้ทำการติดต่อมาริซิโอ โปเชตติโนกุนซือใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์แมงที่เป็นชาวอาร์เจนตินาเหมือนกันเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปร่วมงานกันที่ฝรั่งเศส เดิมทีเปแอสเชไม่คิดว่าพวกเขาจะมีโอกาสเหลืออีกแล้ว เนื่องจากเมสซี่มีท่าทีชัดเจนในการปฏิเสธข้อเสนอของทุกสโมสร โดยแม้จะหมดสัญญาและเป็นนักเตะอิสระไม่มีสังกัด แต่สโมสรเดียวที่ต้องการเจรจาด้วยก็คือบาร์เซโลนา ดังนั้นนัสเซอร์ อัลเคไรฟีประธานสโมสรเปแอสเชก็ไม่ได้คาดคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา เมื่อได้รับการติดต่อมาจากทางเมสซี่ เปแอสเชก็ได้เริ่มต้นเจรจาอย่างเป็นทางการทันที โดยเป็นสโมสรเดียวที่ทำการเจรจาโดยตรงกับฮอเก้เมสซี่โดยไม่ผ่านคนกลาง แม้ว่าสโมสรจะได้รับผลกระทบในปีแห่งการเกิดโรคระบาดโควิดไม่ต่างกับสโมสรอื่นๆ แต่อัลเคไรฟีมีธงในใจที่ชัดเจนว่า หากนักเตะอย่างเมสซี่แสดงท่าทีว่าอยากจะย้ายมาร่วมทีมจริง เขาจะพยายามดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้ ไม่ว่าจะต้องทำอย่างไรก็ตาม เกร็ดเล็กๆที่น่าสนใจก็คือ มีการเปิดเผยออกมาว่าอัลเคไรฟีกับฮอเก้เมสซี่ไม่ใช่คนที่แปลกหน้า เพราะมีการพยายามในการทาบทามตัวมาโดยตลอด นับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาซื้อกิจการของเปแอสเชเมื่อปี 2011 ย้อนกลับไปในการเจรจาที่เกือบจะจริงจังครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2020 เมื่อเมสซี่ประกาศว่าเขาต้องการจะออกจากบาร์เซโลนาเพียงแต่เปแอสเชยังสงวนท่าทีและรอดูสถานการณ์ให้ชัดเจนก่อน ว่าระหว่างบาร์ซ่ากับเมสซี่เรื่องจะจบลงอย่างไร อีกเหตุผลที่ทำให้เปแอสเชไม่กล้าเดินหน้าต่อในตอนนั้น ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น โดยคิดรวมแพ็กเกจทั้งหมดทุกรายการแล้ว มีการประเมินว่าจะต้องจ่ายเงินรวมมากกว่า 500 ล้านยูโร แต่ในครั้งนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปมาก พวกเขามีโอกาสที่จะได้ตัวเมสซี่มาในราคาที่คุ้มค่า เพราะนอกจากจะได้มาฟรีแล้ว ยังอาจจะไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้อีกด้วย อัลเคราฟีได้มอบหมายให้กับมาร์ค อาร์มสตรอง หัวหน้าแผนกสปอนเซอร์ชิพเพื่อให้คำนวณหาสูตรที่จะทำให้คว้าตัวเมสซี่มาร่วมทีม ซึ่งอาร์มสตรองที่เคยเป็นอดีตรองประธานฝ่ายการตลาดของ NBA และเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายของ NFL ได้รีบดำเนินการหาคำตอบทันที อาร์มสตรองเชื่อว่าการได้เมสซี่มาร่วมทีมจะทำให้สโมสรมีโอกาสทำรายได้เพิ่มขึ้น จากการดีลกับสปอนเซอร์ต่างๆ รวมไปถึงค่าบัตรเข้าชมเกมในสนาม การทัวร์สนาม ไปจนถึงการยกระดับแบรนด์ของ PSG ด้วย ก่อนที่จะมาสรุปให้กับอัลเคเลฟีว่าเมสซี่จะจ่ายค่าตัวของเขาด้วยตัวของเขาเอง คำอธิบายเพิ่มเติมก็คือ ก่อนหน้านี้ในปี 2018 ยูเวนตุสคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดไปร่วมทีม และได้ทำการเพิ่มค่าตั๋วเข้าชม รวมถึงกลับไปทำการเจรจาใหม่กับสปอนเซอร์รายต่างๆ เพื่อเรียกเงินเพิ่มขึ้น จุดนี้ยังไม่นับผลพลอยได้ที่ได้จากจำนวนผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งนำไปสู่การขยายโอกาสขายสินค้าของสโมสร มีการคำนวณกันว่า 10% ของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาบาร์เซโลนามาเพราะเมสซี่เป็นเหตุผลหลัก ซึ่งเปแอสเชเองก็คาดหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน และที่เป็นผลพลอยได้แบบพิเศษสุดก็คืออัลเคเลฟีในฐานะกลุ่มทุนจากกาตาร์ในนามกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์จะสามารถใช้เมสซี่เพื่อการโปรโมทฟุตบอลโลก 2022 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ได้ด้วย ร่วมกับนักเตะของพวกเขาอย่างเนย์มาร์ คิเลียน เอ็มบัปเป้ ซึ่งล้วนเป็นนักเตะระดับท็อปของโลกทั้งนั้น ส่วนในประเด็นที่คนนอกสงสัยว่าการย้ายมาของเมสซี่ทำไมเปแอสเชถึงไม่ผิดกฎ Financial Fair Play เนื่องจากยอดทีมแห่งเมืองน้ำหอมก็เพิ่งจะต่อสัญญาใหม่กับเนย์มาร์ที่จะได้รับเงินปีละ 31 ล้านยูโร และอยู่ระหว่างการเจรจาต่อสัญญาใหม่กับคิเลียน เอ็มบัปเป้ ซึ่งหากตกลงต่อสัญญาได้จริง ก็จะได้รับค่าตอบแทนไม่น้อยไปกว่ากัน นอกจากนี้ยังไม่นับถึงนักเตะรายใหม่ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาในซีซั่น 2021 อย่างจารุจิ ดอนนารุม่า จอร์จินิโอ ไวนาดุม เซคิโอ รามอส ที่ย้ายมาแบบฟรีทั้งหมด และมีค่าเหนื่อยมหาศาล รวมถึงอัสลาฟ ฮาคิมี แบ็คขวาพลังเทอร์โบที่ย้ายจากอินเตอร์มิลาน มาด้วยค่าตัว 51.3 ล้านปอนด์ แต่ตามข้อมูลที่ The Atlantic สื่อกีฬาระดับโลกได้ทำการสอบถามไปยังแหล่งข่าวระดับสูง เขาเชื่อว่าการย้ายมาของเมสซี่จะช่วยเพิ่มมูลค่าของสโมสร รวมถึงสามารถทำรายได้เข้าสโมสรเพิ่มขึ้น ในระดับที่เพียงพอจะจ่ายค่าตอบแทนของตัวเขาเองทำให้ทุกอย่างยังคงอยู่ในเกณฑ์ของกฎ Financial Fair Play โดยเฉพาะกับช่วงนี้ที่ได้รับการผ่อนปรนจากสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเพื่อช่วยเหลือบรรดาสโมสรที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด อย่างไรก็ดีการได้ตัวเมสซี่มาทำให้เปแอสเชก็ต้องเตรียมลดค่าใช้จ่ายในทีมด้วยเช่นกัน โดยพร้อมจะรับฟังข้อเสนอสำหรับนักเตะที่อาจจะมีมากถึง 10 ราย และจะชะลอการเจรจากับพอล ป็อกบาที่อาจจะรอให้หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจึงค่อยดึงตัวมาร่วมทีม ขณะเดียวกันเปแอสเชก็เตรียมที่จะรับมือกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากโลกภายนอก รวมถึงจากสโมสรในยุโรปด้วย ที่จะมีการประชุมผู้บริหารเกี่ยวกับการควบคุมเพดานค่าเหนื่อยให้เข้มข้นขึ้น และอาจจะมีการพาดพิงมาถึงเปแอสเชที่ได้ตัวเมสซี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้แจ็คกรีลิชในราคา 100 ล้านปอนด์ และเชลซีที่ได้โรเมโล ลูกากูในราคา 115 ล้านยูโร แต่พวกเขาก็ยังเชื่อว่าจะสามารถทำทุกอย่างได้ถูกต้องและไม่ถูกลงโทษ การเจรจาคว้าตัวเมสซี่ของเปแอสเชที่เริ่มต้นและจบภายในระยะเวลาเพียงแค่ 5 วัน ซึ่งถือว่าเป็นช่วง 5 วันที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนฟุตบอลทั่วโลก ที่อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้ตัวเจ้าของบัลลงดอร์ 6 สมัยไปครอง หากคุณผู้ชมชอบเรื่องราวในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ และยังสามารถกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม